ตอนที่แล้วที่ ไม่ได้ออกมานาน ออกตอนนี้เลยแล้วกัน จากการที่เจไดนั้นได้ระเบิดกันระเบิดไปครั้งใหญ่จนทำให้เกิดเสียดสีกันอย่างรุนแรง เออ ไม่นะเพื่อนใช้เบิดไปทำนายแรงมากเกินไปหน่อย เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาน่าจะตายนะ อืมเออฉันรอดแล้วเหรอ เย้เพื่อนรอดแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย เราจะพานายไปดู ไปดูหนังกันไง ไม่รู้จักกันเหรอ ฮะ อ๋อ ฉันรู้จัก นี่ไงโรงหนัง ฉันเคยมาที่นี่ตลอดเลย สนุกมากด้วย อ๋อ ฉัน ฉันจำได้ ฉันจำได้ อ๋อ ฉันเคยมาตั้งแต่เด็ก ฉันจำไม่ได้เลยโตขนาดนี้ยังจำไม่ได้ ไม่เคยมา มาแค่ครั้งแรกเอง เตรียมดูหนังกันดีกว่า อืม <laughs> หนัง หนังที่ผมสร้างมามันดูแปลกๆทอมแอนด์เจอรี่ <laughs> เจอรี่เป็นซับไปซะแล้ว แล้วทอมมีอาการแปลกๆ มีฟันแหลมขึ้นมาด้วย <laughs> โอ้ สนุกมากเลย ใช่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  โอ้ จบ เดี๋ยวมีภาคสอง เดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะ อันนี้แค่ตัวอย่าง ใช่ใช่ใช่ มันเป็นตัวอย่างก็จริงนะ แต่ผมไม่อยากจะพูดอะผมผมก็ให้ทุกคนพูดกันเองแล้วกันนะครับ ภาพจะเบลอก็จริงแต่ ดูแค่ภาพก็รู้แล้ว โอเค ผมจะไม่พูดนะครับ เริ่ม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวสองภาพเมื่อกี้ที่เขายิงจรวดแล้วเขาก็พุ่งมา อันนั้นผมไม่ อันนั้นผมไม่มีในนะ ผมไม่มี โอเค ผมไม่มีในนั้น ผมตัดไปเรียบร้อย โอเค เริ่มต่อ เป็นไงกันบ้างครับสนุกไหมเอ่ย แต่ รู้สึกว่ามันเวลามันน้อยแปลกๆนะ คือมันมันเขาเรียกว่ายังไงอะผมผมไม่ได้ทำเจ้าเรื่องการ์ตูนนี้ไม่รู้กี่วันอะหลายวันแล้วอะ มันมันได้แค่หนึ่งนาทีสองนาทีเอง งั้นก็ อืม วันไหนดีจะทำอะงั้นก็กะกะเอาแล้วกันนะครับกะกะพรุ่งนี้หรือไม่ได้สองวันที่ นู่นอะเดี๋ยวผมก็จะทำนะครับ โอเค แต่วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย